เรื่องที่ค่อนข้างหนักๆทั้งนั้นเลยนะอ่ะ ก็ก่อนไปก็สวัสดีเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมในช่วงของไลฟ์ด้วยนะครับสวัสดีคุณแบรี่เหมียวเหมียวครับแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนที่แวะเข้ามานะครับ มาถึงเรื่องแรกครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ King Power ครับ ผมเชื่อว่าคนยุคผมเนี่ยเกิดมาก็รู้จัก King Power เลยนะแล้วก็ช้อปปิ้งกับ King Power เวลาที่เดินทางออกนอกประเทศนะครับแล้วก็มีการเจริญเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆจนมีสาขาดาวน์ทาวน์นะก็คืออยู่ในเมืองเนี่ยเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับล่าสุดครับ King Power หรือว่าร้าน Duty Free ร้านปลอดภาษีที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยก็น่าจะเป็น Monopoly นะมีเจ้าเดียวด้วยกำลังเผชิญกับวิกฤตธุรกิจอย่างหนักครับเพราะว่าล่าสุดมีการประกาศแล้วว่าจะปิดสาขาดาวน์ทาวน์หรือสาขาในเมือง ในเดือนกันยายนนี้นะครับก็คือสาขาศรีวลีนะครับพัทยาแล้วก็มหานครอันนี้จะปิดนะครับในเดือนกันยายนนี้ ถามว่านอกจากปิดแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นก็ต้องบอกว่ากำไรนั่นเองนะเนื่องจากว่าผลกำไรเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่คาดคิดแล้วก็ขาดทุนนะครับก็จำเป็นที่จะต้องลดค่าใช้จ่ายเพราะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับบริษัทมีแผนปลดพนักงานด้วย โดย ใช้แผนที่เรียกว่าโครงการสมัครใจลาออกทั้งองค์กรเลยนะก็ต้องบอกเลยครับว่า ก็หนักอยู่นะส่วนพนักงานจากสาขาที่ปิดนะหากประสงค์จะทำงานต่อก็จำเป็นที่จะต้องย้ายสาขานะครับเพื่อที่จะทำงานต่อได้ก็น่าจะเหลือสาขารางน้ำนะที่ยังคงเปิดบริการที่อยู่ในดาวน์ทาวน์เพราะว่าเป็นออฟฟิศใหญ่ด้วยใช่ไหมครับสาเหตุหลักมันก็เกิดขึ้นจากช่วงของโควิด -19 นั่นแหละนะครับสนามบินปิดเลยหรือว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวที่หายไปนะครับมันก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างซบเซานะครับธุรกิจดิวตี้ฟรีทั้งที่สนามบินแล้วก็ดาวน์ทาวน์เนี่ยก็เริ่มมีปัญหาใช่ไหมครับแล้วก็สร้างต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นนะเพราะว่าการเปิดสาขาดาวน์ทาวน์ไหนจะต้องเปิดค่าแอร์ค่าไฟค่าน้ำค่าพนักงานค่าบริการต่างๆที่มีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงแล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปครับการท่องเที่ยวก็ไม่ได้มาแบบรถทัวร์ละมาแบบอิสระมากยิ่งขึ้นนะลด การพึ่งพาแบบทัวร์เพราะฉะนั้น พอ สถานที่มันถูกสร้างมาสำหรับการรับทัวร์แต่ทัวร์ไม่มามันก็เลยมีปัญหาครับ อีกปัญหาใหญ่ที่เราได้ยินกันมาก็คือมีปัญหากับทาง AOT หรือว่าการท่านั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องของการเจรจาสัญญาสัมปทานกับสนามบินซึ่งมีทั้งหมด5สนามบินก็คือสุวรรณภูมิดอนเมืองภูเก็ตเชียงใหม่แล้วก็หาดใหญ่5ที่นะหลังจากการจะไปขอยกเลิกสัญญา ในบางสนามบิน AOT เนี่ยก็มีการ ตกลงกันแล้วกันแล้วก็จะต้องชำระส่วนต่างที่ผิดสัญญานะแต่ว่าก็มีการเลื่อนกำหนดชำระอะไรอย่างเงี้ยก็กำลังตกลงกันอยู่ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่า ยังหนักอยู่ทั้ง AOT ก็หนักนะทั้ง King Power ก็หนักนะครับก็ต้องบอกว่า CEO ใหม่เนี่ยที่เป็นอดีตผู้บริหาร AOT ก็คือคุณนิตินัยแกเข้ามานะแกก็บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ต้องลดน้ำหนักเพื่อให้ธุรกิจสามารถวิ่งต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ต้องไปดูกันต่อครับว่าจะสามารถดำเนินการต่อไปได้ยังไงนะเพราะว่าผลประกอบการให้ย้อนหลังกลับไปก็ต้องบอกว่ามีภาวะขาดทุนอย่างต่อเนื่องนะจนตั้งแต่ปี 2019 ตอนประมาณปลายปีใช่ไหมครับ 2020 เนี่ยลำบาก 2022 เนี่ยกลับมามีกำไรครับ กำไรสูงถึง 2,200 ล้านแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาขาดทุนหนักใช่ไหม แล้วพอปี 2023 เนี่ยก็กลับมาขาดทุนอีกครับถึง 651 ล้านเหมือนจะดีแต่กลับมาขาดทุนอีกมันก็เลยทำให้มีภาระหนี้ที่พุ่งสูงขึ้นครับปัจจัยต่างๆที่ส่งผลกระทบนะปัจจุบัน King Power เองเนี่ยมีภาวะหนี้สินหมุนเวียน ที่เป็นหนี้นะครับพุ่งแตะระดับ 13,000 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ในปี 2023 เนี่ย ก็เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมจากเดิมเนี่ยในปี 2022 เนี่ยมันอยู่เพียงแค่ 5,600 ล้านขึ้นเป็น 13,000 นะครับ แล้วยังมีเรื่องของส่วนแบ่งค่าใช้จ่ายที่ได้จากการ เปิดบริการที่ AOT ต้องจ่ายอีก 4,000 ล้านมันก็เลยทำให้ปัญหานี้มันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ขาดสภาพคล่องแล้วก็กระแสเงินสดก็ลดน้อยลงนะมันก็เลยทำให้ King Power เริ่มที่จะต้องลดสิ่งที่ไม่สร้างกำไรหรือว่าไม่สร้างรายได้นะครับแล้วก็มีแต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยตัดออกไปนะก็คงต้องมาดูกันต่อครับว่าธุรกิจของ King Power โดยเฉพาะ Duty Free เนี้ยจะเป็นยังไงต่อนะเพราะว่าKing Power เองก็น่าจะเรียกว่าเป็น Monopoly เจ้าหนึ่งของประเทศไทยเลยนะก็ต้องไปดูกันครับว่าเขาจะสามารถแก้เกมได้หรือเปล่าแล้วก็ถ้าแก้สำเร็จเนี่ยจะไปยังไงก็ถือว่าเป็นลักษณะหนึ่งของการทำธุรกิจนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตข่าวสารยังไงก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ตามกันนะครับส่วนใครที่ถือหุ้น AOT ไว้ก็อาจจะ เหนื่อยหน่อยนะ ส่วนคนที่กำลังตามเรื่องนี้เดี๋ยวมีเรื่องอัปเดตก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันต่อนะครับ โอเคการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่นี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ใน ใน รถ อย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันดึงแล้วล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า18ชั่วโมงความร้อนมากกว่า6ชั่วโมงนะครับแล้วก็ BPA ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ